กราบสวัสดีชาวพ่อแม่พี่น้องท่านเลยอะตอนนี้ครับชมรายการ MC Game Channel กันเลยนะวันนี้ก็จะมาเทียบระหว่างซิลิโคนถูกกับซิลิโคนแพงนะครับของ Cooler Master นะครับแล้วก็ของจีนธรรมดา 60 บาทนะครับในที่นี้ผมก็จะใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับในการ test นะครับสเปคเครื่องนี้ก็เป็น i5 2500 นะครับแรม 8 GB นะครับ SSD 120 GB นะครับ เครื่องนี้ไม่มีการ์ดจอนะครับเพราะเครื่องนี้เอาไว้สำหรับ test ของนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ในที่นี้ผมมา test กับซิลิโคน 100 บาทก่อน เอ้ย 60 บาทก่อนนะครับ ว่ามัน แตกต่างกันไหม ผมจะบีบไปประมาณเม็ดตกเขียว เดี๋ยวเราไปดูผล test กันเลย โอเคครับหลังที่เราได้ดูผล test ไปนะครับก็จะเห็นว่า มันร้อนจัดเลยอันนี้ก็อุ่นๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราต่อไปนะครับจะได้ดูผล test ซิลิโคนเจ้าหลอดนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูซิลิโคนผล test กับหลอดนี้กันบ้างว่ามันจะ เย็นขึ้นขนาดไหนหรือไม่ต่างกันเลยเรามาดูกันดีกว่า ครับการ test นี้ผมก็จะใส่ซิลิโคนปริมาณไม่เท่ากันนะครับ ทุกคนจะได้ไม่ โต้เถียงนะครับว่าซิลิโคนมันไม่เท่ากัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูผล test กันเลย